สวัสดีค่ะสบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะก็เพื่อที่จะ นำเสนอแนวทางเนาะฮานอย และลาวพัฒนาเนาะของ สี่อาจารย์สี่เซียนเนาะค่ะก็คือของเซียนศรีสะเกษของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของอาจารย์ไสวของ ตาปากน้ำโพแล้วก็แม่ริ้วเนาะก็ได้ตัวเลขมาครบทุก อาจารย์แล้วเนาะแม่เพ็ญก็จะพา FC ไปเบิ่งเนาะแต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางแม่เพ็ญขอมาโฆษณาหน่อยนึงเด้อค่ะเนาะฝากด้วยค่ะผู้ใดอยากจะอุดหนุนครีม แคลเซียมเซรั่มกันแดดลิปสติกเนาะอุดหนุนมาได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะลิปสติกเรามี3สีเนาะค่ะของ จิตภักดีเนาะค่ะลิปสติกและกันแดดจิตภักดีเนาะ ค่ะ เป็นตัวแทนเนาะค่ะเอามา จำหน่ายค่ะ ผู้ใดสนใจ ทักมาถามได้รายละเอียดเนาะเพราะว่าถ้าจะบรรยายนำคลิปหลายมันก็จะยาวเกินไปค่ะ เมื่อนี้ค่ะแม่เพ็ญจะมาทาสีนี้ให้เบิ่งค่ะเพราะว่า เมื่อวานนี้เมื่อก่อนทาสีแดงให้เบิ่งเนาะเมื่อวานนี้ทาสีชมพูค่ะเมื่อนี้จะมาทาสีนี้ให้เบิ่งค่ะแต่ว่าผิวแม่เพ็ญนี้จะทางามบ่เนาะสีนี้เนาะเคยใส่จักเที่ยค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นสีออกครีมครีมจักหน่อยเนาะ นะคะบ่ได้ทาลิป ปากลอก ก็งามเนาะค่ะ เป็นสีเนื้อเลย นี่ค่ะผู้ใดว่าสีจัดจ้านเนาะ ต้องสีนี้ นี่ค่ะ นะคะ แม่เพ็ญเป็นตาง่วงๆอยู่แหละ เป็นตาคัดคัดหูคัดคัดตาจังไหนหูแหละ บ่ขึ้นเนาะแม่เพ็ญใส่สีนี้บ่ขึ้นเนาะค่ะสี มันบ่สว่างเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำเคลือบเนาะ ใช้แล้วปากเย็นฉ่ำเลยค่ะ ทาลิปสติกแล้วก็ลงด้วยเคลือบนี่ค่ะ ปากก็จะเย็นฉ่ำเลย นะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีบ่เด่นเนาะ บ่คือสีแดงกับสีชมพูเนาะ สีแดงกับสีชมพูจะสวยค่ะ นี่ค่ะ เป็นคือจืดๆ เลยเนาะ หน้าแม่เพ็ญ หน้าแม่เพ็ญต้องใส่สีแดงเนาะ สีแดงส้มมันถึงจะขึ้นค่ะ เอา เว้าหลายยายห่างกับโฆษณาสินค้าแล้ว ก็มาฝากคุณพหัสไปไหน เดินผ่านกล้องเราเฉยเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ ทั้งแนวทางลาวพัฒนาและแนวทางฮานอยค่ะ ส่วนของปู่ 40 เนาะ เดี๋ยวจะมาตามทีหลังเนาะ ตามหลังมาค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่มาค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะ ผู้ใดมักแนวทางก็ลาวพัฒนาหรือว่าฮานอย เข้ามากดติดตามได้ทาง YouTube ช่องน้องคำแพง channel ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ แม่เพ็ญยินดีต้อนรับจ้าเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ
นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าเมื่อวานนี้เนาะ วันที่ 7 มีของผู้ใดเข้าแน่ค่ะเนาะ ของเซียนใดเข้าแน่ค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี้วันที่ 7 ของเซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 8 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ 8 ค่ะ จับคู่เข้าที่ 87 นอย VIP เนาะ ตรงๆ เลยเนาะ 87 ตรงๆ ค่ะเนาะ เข้าที่ 87 นอย VIP ค่ะ ส่วนฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษ 1 กับ 4 บ่มาเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ นอยปกติ 3 กับ 6 บ่มาค่ะ แล้วก็นอย VIP รูด 2 กับ 5 ค่ะ บ่เข้าเนาะ นอยปกติเข้าแค่ตัวรูด 3 ตัวเดียวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนฮานอยรวมค่ะ ฮานอยรวมให้มา 2 กับ 5 ค่ะ ของตาปากน้ำโพ ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนของแม่ริ้วค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 7 จับคู่เข้าที่ 76 นอย VIP เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 7 ส่วนตัวประกบก็มานำกันก็คือ 03 ค่ะเนาะ ของแม่ริ้วก็เข้าหนึ่งนอยเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 มาเต็มเนาะ 2 3 มาหมดเลยเนาะ จับคู่พลาดไปค่ะ เสียดายเนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ หมดแล้วเนาะ ของเมื่อวานนี้หมดแล้ว ก็มาเบิ่งต่อค่ะ ของวันที่ 8 มกราคม 2567 กันเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 8 ของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 เลขประกบคู่มี 1 2 6 9 8 เนาะ อาจารย์ไสวจับคู่มาให้มี 41 49 48 46 51 59 58 แล้วก็ 56 เนาะ เลขฝันเพิ่นมี 119 แล้วก็ 63 เนาะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้สร้างบ้านเนาะค่ะ เฮ็ดบ้านใหม่ค่ะ เพิ่นก็เลยเอาเลขที่บ้านเพิ่นมาให้เนาะ ก็คือ 119 แล้วก็ 6 เนาะ 63 ค่ะ 119/63 จังซี่ล่ะเนาะ เว้าง่ายๆ ซะ ให้เอฟซีเอาไปตัดเล่นเอากันเด้อค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 เลขประกบคู่มี 1 2 6 9 8 แล้วก็จับคู่มาให้ 41 49 48 46 51 59 58 56 เน้นที่ 41 แล้วก็ 49 เด้อจ้าเนาะ ของอาจารย์ไสวได้แล้วเสร็จแล้วค่ะ มาต่อของแม่หลิวค่ะ แม่หลิวให้มาฮานอยวันนี้ วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 8 เลขประกบคู่มี 0 1 2 7 8 9 อย่าลืมเลขประกบคู่ก็ชอบมาด้วยกันเนาะ แล้วก็จับคู่มาให้ 20 21 27 28 29 80 81 87 89 แล้วก็ 75 เนาะ ฮานอยของแม่หลิววิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 8 เลขประกบคู่มี 0 1 2 7 8 9 แล้วก็ 20 21 27 28 29 80 81 87 89 แล้วก็ 75 เนาะค่ะ ได้ของแม่หลิวและอาจารย์ไสวแล้ว มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แนวทางฮานอยของแม่หลิวและอาจารย์ไสวเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แนวทางของอาจารย์ไสวและแม่หลิวแล้วไปต่อกันเนาะ มาต่อกันของเซียนศรีสะเกษค่ะ ฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 7 เนาะค่ะ 1 กับ 7 สามตัวให้มามี 241 291 ค่ะ สองตัวก็มี 41 81 91 75 78 79 ค่ะ เน้นที่ 41 91 แล้วก็ 75 79 เนาะ ฮานอยของเซียนศรีสะเกษวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 7 จับคู่สามตัวมี 241 291 สองตัวมี 41 81 91 75 78 แล้วก็ 79 เน้นที่ 41 91 แล้วก็ 75 79 เนาะ มาต่อของตาปากน้ำโพค่ะ ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 0 จับคู่ 70 71 76 79 แล้วก็ 01 04 06 09 เนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 0 จับคู่ 70 71 76 79 01 04 06 แล้วก็ 09 ค่ะ เนาะ ได้แล้วฮานอยรวม มาต่อฮานอยแยกของตากันค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษรูด 7 กับ 0 จับคู่ 76 79 06 09 เนาะ นอยพิเศษเนาะ ส่วนนอยปกติรูด 7 กับ 0 คือกัน จับคู่ 76 79 06 09 คือกันเนาะ นอย VIP รูด 1 กับ 4 จับคู่ 19 12 49 42 เนาะ นี่ค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษรูด 7 กับ 0 จับคู่ 76 79 06 09 นอยปกติรูด 7 กับ 0 จับคู่ 76 79 06 09 คือกันเนาะ นอย VIP รูด 1 กับ 4 จับคู่ 19 12 49 42 ค่ะ เอาได้ครบทุกเซียนแล้วมาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของตาปากน้ำโพกันค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ฮานอยวันนี้ของเซียนศรีสะเกษและตาปากน้ำโพเนาะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะเนาะ ทั้งฮานอยทั้งลาวค่ะ หลังจากได้ฮานอยครบทุกเซียนทุกอาจารย์แล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ เอาแคปหน้าจอเสร็จแล้วบ่คะ FC ไปต่อกันเด้ค่ะนี่ ไปค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนากันเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 5 เนาะ จับคู่สามตัวให้มี 376 378 สองตัวมี 76 71 78 53 52 51 แล้วก็ 77 เน้นที่ 76 78 แล้วก็ 53 เนาะ ของเซียนศรีสะเกษลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 5 จับคู่สามตัวมี 376 378 สองตัวมี 76 71 78 53 52 51 51 แล้วก็ 77 เนาะ เน้น 76 78 แล้วก็ 53 เด้อค่ะเนาะ ได้ของเซียนศรีสะเกษแล้วมาต่อค่ะ ของตาปากน้ำโพลาวพัฒนาวันนี้ บ่หลายคู่เนาะ ของเพิ่นมื้อนี้ วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 5 สามตัวให้มามี 040 สองตัวมี 40 00 22 แล้วก็ 25 52 55 เนาะ ของเพิ่นก็แสดงว่าหนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่เนาะ รวมทั้งหมดห้าคู่ค่ะ ของตาวันนี้ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวันนี้ให้มาเน้นๆ เลยเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 5 จับคู่สามตัว 040 แล้วก็ 40 00 22 25 52 55 เนาะ ได้ของตาปากน้ำโพและเซียนศรีสะเกษแล้วก็แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนค่ะ ได้ลาวพัฒนาแล้วไปต่อกันค่ะ ของเซียนศรีสะเกษและตาปากน้ำโพได้แล้วเนาะ ไปต่อกันของแม่ริ้วแล้วก็อาจารย์ไสวกันเนาะ มาต่อของแม่ริ้วก่อนค่ะ แม่ริ้วให้มาลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 8 เนาะ เลขเด่นก็มี 0 3 5 6 7 8 เนาะ เพิ่นจับคู่มาให้ 760 768 ตัวเด่นที่จับคู่มามี 63 65 68 69 89 เนาะ ส่วนตัวรองก็มี 58 60 70 80 67 33 55 66 กันเบิ้ล กันเบิ้ลมี 33 55 66 เนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 8 เนาะ เลขเด่นก็มี 0 3 5 6 7 8 เนาะ เพิ่นจับคู่มาให้สามตัวมี 760 768 ตัวเด่นสองตัว เลขสองตัวเด่นมี 63 65 68 69 89 แล้วก็รอง 58 60 70 80 แล้วก็ 67 33 55 66 ค่ะเนาะ ได้แล้วของแม่ริ้ว มาต่อของอาจารย์ไสวสุดท้ายท้ายสุดเนาะ อาจารย์ไสวให้มา วันนี้บ่มีวิ่งรูดเนาะ แต่ว่ามีเลขเด่นบนล่างให้มาเนาะ มี 902 เนาะ มีสามตัวนี่ก็คือ 902 ส่วน 9 กับ 7 นี่แม่นเลขที่อาจารย์ไสวมัก หรือว่าเพิ่นชอบเนาะค่ะ แม่เพ็ญเพิ่นว่าจับคู่เอาเด้อว่าซั่น แม่เพ็ญก็เลยจับมาให้ค่ะ 99 97 93 95 76 70 72 71 แล้วก็ 90 91 11 นี่เนาะ ส่วนเลขฝันเพิ่น เพิ่นเอามาให้ลงลาวนำเนาะค่ะ 119 เนาะ เพิ่นว่าเนาะ เอาเลขฝันไปเลยเนาะ เพราะว่าบ่แน่นอนเนาะ เพราะว่าบางเทื่อมันก็จะไปออกลาวก็มี ออกฮานอยก็มีเนาะ เลขฝันเนาะ มันบ่แน่นอนค่ะ เอาผู้ใดมักตัวใดตามตัวใดจัดไปเนาะ จัดตัวเน้นๆ คัดๆ เอาเลยค่ะเนาะ ของอาจารย์ใดตรงกันตัวใดก็เอาจัดไปค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ใดตามอาจารย์นั่น คอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกๆ เซียนทุกๆ อาจารย์เด้อค่ะเนาะ เป็นกำลังใจช่วยแม่เพ็ญด้วยค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาของแม่ริ้วและอาจารย์ไสววันนี้เนาะ อาจารย์ไสว ของอาจารย์ไสวมีเลขเด่นบนล่างเนาะ มีสามตัวก็คือ 902 เลขที่เพิ่นมักก็คือ 9 กับ 7 มื้อนี้เนาะ จับคู่ให้ 99 97 93 95 76 70 72 แล้วก็ 71 90 91 11 แล้วก็สามตัวมี 119 เนาะ 119 นี่จะเป็นเลขฝันเพิ่นค่ะเนาะ ตามนี้เด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ วันนี้รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาของทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์เนาะ ของที่ช่องน้องคำแพง channel เอามาลงเป็นแนวทางให้เด้อจ้ะเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ฝากคือเก่าค่ะ ผู้ใดอยากจะไปสั่งตำไทยตำลาวสั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะค่ะ ร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาค่ะ คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างแล้ว แม่เพ็ญขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ กับแนวทางของปู่ 40 เนาะ เดี๋ยวจะรอค่ะว่าจะมาจักโมงค่ะ